สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะตอนนี้ มาดูนะคะอาชีพเสริมของชาวสีกอตอนนี้ทุกคน ไปบ้านไหนก็จะทำสิ่งนี้นะ เออแอดแม่พีก็นั่งแกะแล้วจนเมื่อยแล้วนะก็
คัดก็ยิ้มเหนื่อย
มาเล่นสักหน่อยใช่ โอ้นี่นะคะนี่ก็ แม่สาวป้านนะคะวันนี้โอ้มานั่งเล่นที่กระท่อมยายอุ่น แต่ไม่เล่นเฉยๆนะทุกคนเล่นให้มีเออ
จ้ะ
เขาเรียกว่าอะไร ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะทุกคน เนาะไม่นั่งอยู่เฉย นี่นะคะเพื่อนก็จะเป็นอาชีพเสริมของบ้านเฮาเนาะก็จะแกะมะขามนะคะ
นั่น
แกะเออมะขาม
นี่
มะขามเปรี้ยวนะคะทุกคนนี่ก็จะแกะเม็ดนะโอ้ยเบิ่งเม็ดมันพัด
แกะเม็ด นี่
<laughs> โอ้ยทุกคนถ้าไปเคี้ยวฟันหักแน่นอน โอ
เต็มปากเลยนะ
้ยเม็ดใหญ่มากอืม แต่เม็ดมะขามเปรี้ยวนี่มันจะแข็งเนาะแต่ถ้าเม็ดเม็ดมะขามหวานเนี่ยมันจะมันจะอ่อนมันจะนุ่ม
มันจะพลอย
ใช่นี่ค่ะเขาจะแกะกาบออกนะคะกว่าจะได้ทุกคนเนี่ยแล้วก็ต้องมาแกะเม็ดอีกทีนะ โอ้ กว่าจะได้เดี๋ยวนี้เขาซื้อโลเลยกี่บาทไอ้บัตรซื้อโลกี่บาท
สี่สิบห้า
อืม
แกะเม็ดให้บัตรให้เอฟบัตรก็สิบห้าบาท
กว่า
ไม่ใช
อ๋อ
่
ฮะ
ยี่สิบห้าบาทเธอเถอะ
ของเจ้าวะ
ของเขาแล้ว
สี่สิบห้า
อ๋อ
ยี่สิบห้าแล้วก็เหลือ
อันนี้
โอ้โห
แม่โอนะคะอันนี้รับจ้างแกะเม็ดใช่ไหม
ใช่
คืออันนี้เป็นมะขามของแอดบัตเนาะ
ใช่
อืมแอดบัตจะไปรับซื้อนะคะแบบนี้เนาะนี่ แล้วทีนี้ก็จะมาจ้างนะคะแม่โอนะคะแกะเม็ดออกอีกที
อืม อืม
อ๋อได้โลแล้วเท่าไหร่นะแม่โอ
เก้าห้า
ยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้า
อ๋อรับจ้างแกะเม็ดอะได้โลละยี่สิบห้าเหรอ
ใช่สิเขาคิดค่าค่าอันนี้เขาแล้วมะขามไว้สิบห้าบาทไง
อ๋อ อืม โอ้ได้
คิดค่ามะขามไว้สิบห้าบาท
เออได้โลละยี่สิบห้า แต่มะขามของแอดบัต
ใช่
อืมอ่ะก็โอเคเพราะว่าเราไม่มีมะขามเนาะ
ใช่
เราไม่มีมะขามของเราเองถ้าเรามีมะขามของเราเองก็ได้อยู่นะคะ
ของยายอยู่นะมะขามแล้ว
แต่โอ้แอนไม่พีลองแกะแล้วค่ะนั่งจนเมื่อยหลัง
มะขามฝักใหญ่
เมื่อยหลังเลยแหละ
เลยทุกคน ใช่โอ้ปีปีก่อนนู่นเนาะค่อยนั่งแกะแล้วค่อยจะได้ไปฉีดยาเลยนะ อืมมันมันปวดเอวเนี่ยมันรู้โอ้ยค่อยจังว่า
ปวดหลังนะ
กระเด็นใหญ่อุ่นเนาะว่าใหญ่อุ่นบ่คือทนแท้ความว่านังแกะมือมือ
ค่อยก็ยัง ค่อยก็จะรอบไปได้มาแก่หาลูกบัตรนี่กัน
อืม ก็ทำไปเนาะดีกว่าไม่มีรายได้นะคะทุกคนดีกว่าเขา
ใช่
เออ
เรียกว่าดีกว่าหายใจทิ้งซื่อๆ
นี่ตั้งแต่มาแต่วัดเดี๋ยวนี้มาแต่วัดน่ะสิบโมง
เนาะ อืม ค่อยค่อยแกะค่อยก็แกะทั้งวันนะวันนี้นะก็นอนเมื่อยแล้วก็นอนแล้วก็ลุกมาแกะน่ะ ได้สี่โลแกะเม็ดน่ะแกะเม็ดออกอย่างของป้ายูน่ะอืมได้สี่โลทั้งวัน
อืม
พอกันละมาโห้ยหาทางไปก่อน <laughs> หาทางไปเลาะก่อนมาเมื่อยแล้ว
บางทีก็ได้ห้าโลถ้าถ้าแกะเช้าหน่อยนะ
อืม ถ้าตั้งใจแกะแต่ถ้าตั้งใจแกะจริงๆก็ได้อยู่วันละวันละห้าหกโลได้อยู่
ใช่
เพราะว่าค่อยก็มาแกะเอาตอนนี้ใกล้จะเที่ยงนี่แหละ
ใช่
ก็เลย
นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว
อืม
เต็มตารางเลยมะขามเอ็ดบัตร
อืมใช่นะ
ยังไม่ทันยังไม่ได้หมด
ยังไม่มีใครแกะช่วยแกะเม็ดนะ
อืม ก็มี ก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เนาะอย่างน้อยก็โลละ
เออ
ยี่สิบห้าบาทก็ดีกว่าเราไม่มีรายได้เสริมเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ทำอะไรกันเพราะว่ามัน
มันร้อนเนาะ
มัน ใช่มันร้อนแล้วก็ฝนก็ไม่ตกนะคะฝนก็ไม่ตกจะปลูกมันก็ไม่ได้ปลูก
ไป ไปทำอะไรก็โอ้ยางก็ไม่มีมัน
เออ จะจะถอนมันก็ไม่มีมันจะถอนแล้วเออ
หมดแล้ว
ใช่
ก็แกะในมะขามนี่แหละนะทุกคน อพอได้ค่าขนมเนี่ยลูกๆนะคะนี่นะ
ค่าก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นนะ
โอ้ยใช่ เออถ้าอัน
เลิกเรียนมาก็แวะ
ถ้าน้องพลอยมาเนี่ยโอ้โหแกะมะขามได้วันละสี่โลมาดูพลอยกินนะกินก๋วยเตี๋ยวบางทีเลิกเรียนมาเฉพาะเลิกเรียนนะ บางทีกินถ้วยหนึ่งมาอิ่มเบิ้ลสองแม่เพราะว่าโอ้หมดพอดีค่าแกะมะขาม <laughs> แล้วก็ไปอุดหนุนน้ำปั่นแม่ออฟด้วยหมดพอดีบ่มีเหลือนะคะแกะมะขามวันละสี่โล
อ๋ออย่างยายก็
<laughs>
นู่นร้านก๋วยเตี๋ยว
เออแมนนะคะเอออันนี้ก็ อ่ะทำเสริมกันไปนะคะ เฮ้ย เราก็ดีกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆเนาะนั่งนอนนั่งนอนนะไม่มีแม้แต่ค่าก๋วยเตี๋ยว อันนี้อย่างน้อยเราก็เออมีค่าก๋วยเตี๋ยวมีค่ากับข้าว นี่นะคะ
เดี๋ยวจะไปปีนให้ก็มดแดงก็ไปเฝ้าได้ได้มาขามนี่ก็
กว่า โอ
โอ้
้
ย
เพื่อขึ้นเธอเจ้า
ไปให้เองแล้วก็บกู้ก็ไปให้เธออันป่านก็ไปให้เธอ
ป้าปานนะขึ้นเองเลย
ใช่
โอ้โหคือเก่งแท้
เมื่อเมื่อเดี๋ยวเขาวางเขาก็ไปให้เธอื
ขึ้นต้นมะขาม อ ม
เมื่อเลิกค่อยเนี่ยก็ค่อยไปให้เอง
อืม อืมอืมอืมเอา
มันขึ้นสบายอยู่แล้วมะขามต้นนั้น
เอ๊ะ
นี่เป็น
น่ะ
อืมเบนแม่เบนไปซื้อมะขามซื้อมะขามหวาน
ซื้อมะขาม
อืม
มันขึ้นสบายอยู่
ซื้อมะขามหวาน อ๋อมันเป็นต้นนั้นนั้นเนาะแต่ของค่อยไปอยู่สวนนะมีเป็นมีท่านเป็น
อืม
ปะปัดเลยนะอยู่สวนตัวค่อยอันนั้นของลุงมดนะ ไม่มีเป็น
ที่ที่แซมก็ปลูกมาต้นนึงนะงามงามมันมีเปียก
อืมเนาะ
อืม
แต่มะขามฝักใหญ่ในส่วนมากนะลูกมันจะไม่ดกเท่าไหร่เนาะ มันจะไม่ค่อยดกฮะ
ดกเลย ดกเลย
บ่
นาดกจน
เป็นบางปีบ่
ใช่
อืมเพราะว่าค่อยเห็นของครูเดชก็ปีนั้นน่ะดกแล้วละมาปีนี้จะไม่ดกปีนี้
เป็นบาง
ของเราอยู่เข้มทางน่ะ
อืม
กับของเขาประชันกันไหมกุกใหญ่แต่ก็มีปิ่น
ดกอันของค่อยน่ะโตจุ่มละมันเจ้าโตอีป่านไปเอาว่านั้นนี่น่ะ
อืม
อันดกคูปีต้นนั้นน่ะ
อืม โอ้คอยว่ามะขามเนี่ยมันมีเป็นดกก็ได้บ่
ดกคูปี
วะ อืม
อัน
เนี่ยปีแต่ก่อนถ้ายายอุ่นแกไม่ ไม่ป่วยเนาะแก อยู่ดีนะแกก็จะนั่งแกะมะขามแบบนี้ละทั้งวันนะคะ
ขึ้นมาลองแล้วเมื่อวาน
แกะแล้วแกะอีกอืม
เมื่อวานก่อนนะขึ้นมาลองดูแล้ว
อืม
โอ้ยนั่งไม่ไหวเลย
นั่งนานไม่ได้ใช่ไหมโอ
เมื่อกี้ก็จะให้ยายพานวดให้แล้ว
้ อืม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 
ทายา แกลงรถล้มเลยตรงนั้นเนี่ย
อืมบอกมันนี้นี่
อืม
โอ
มาจะหาหมอนะ
้ บอก แล้วแกไปหาหมอกับใคร
ยายอยู่นี่ ไปกับ หน่อย
ไปกับตุลเหรอไปคนเดียวแกเหรอ
ไม่ไปกับน้องหน่อยนั่นแหละ
โอ้เอา
ดูจะเหนื่อย
โอ้ ไม่มีอะไร นั่งแกะมะขามเมื่อยแล้วก็มานั่งเล่นฮะ
กองใครมา กองใคร
ของป้าฝน
อ๋อ ยนเลย
ก็เป็นอาชีพเสริมของบ้านเฮาเนาะ ช่วงนี้ช่วงว่างงาน
รายได้เสริม
อืม ช่วง
พักจากทำนา
ใช่ พักจากทำ โอ้ยนามานานแล้วทำสวน
ทางขุดมัน
เก็บมัน
<laughs> เราก็อันนี้แหละคือเราทำงานรอรอฝน
น่ะ
ใช่เลย
อืม ทำงานรอฝนแต่ไม่รู้จะตกเดือนไหนนะทุกคน ถ้าเดือนสี่ไม่ตกปีนี้ไม่มีลำมันปลูกแล้วเนาะปะอยู่
แมน
เอ้ย
แล้วมันก็แห้งก้นตะหัวปี
ลำมันก็สีกุจีดหมดนะคะทุกคน
แล้วมันก็แห้งก้นตะหัวปีตั้งแต่เดือนธันวา
โอ้ย
ค่อยขึ้นออกแล้ว
ไม่เป็นหรอกถ้าแต่หัวปีอ่ะ
ปลูกมันไม่ได้แล้วขึ้นออกแล้วเทศเพนเลย
จะไปทำอะไร
ปลูกมาอูบสู้
เป็นไงเลย
ไม่สู้ก็ต้องสู้เพราะมันไม่มีอะไรแล้วไง เออ
<laughs> จนพ่อแทนบอกว่า
เอ้า
ค่อยจะไปสูบน้ำเสียยางค่อยยางค่อยสิตายเพิ่นวะยางน้อยนะอยู่แค่หัวสายนะ
อืม
ค่อยเลยบ่มีน้ำละตักแล้วน้ำอยู่ห้วยแห้งแล้ว
เอากระสูบหัวสายขึ้นมาโอ้บกะ
เอาจริงนะ
เอาเจ้ามาไกล
<laughs> เอา
ป้า
ค่อย
ปีนหม้อขึ้นมาหันละ
ปลูก
เจ้ามา
เออ
คิดอะไรไม่ออกแล้วคือ
เออ
เห็นแต่ปลูกฟักทอง
เอาพูดจริงๆอะถ้าถ้าน้ำห้วยปุ่งมีน่ะค่อยจะสูบน้ำมาใส่ยางใหญ่ค่อยแล้วก็จะกรีดไปเรื่อยๆก็คิดว่าน่ะเพราะว่ามันเราก็ไม่ได้ปลูกสักที
รอ
ไม่ห้วยทรายแก
นี่ โอ้ยมันมันไม่ได้ปะอยู่มันมันชัน
เหรอ
มันต้องขึ้นมอแบบนี้แล้วมันน้ำดันมันก็ไม่ค่อยอยากจะดันขึ้นแล้วทีนี้
ไป เราไปขุดฝาย
ฮะ <laughs> แล้วทีนี้ปะอยู่ดึงขึ้นไปแล้วทีนี้มันก็จะไหลลงมาห้วยคือเก่า
แม่แม่เนาะส่วนยางสูง
อืม แม้นเพราะว่าสวนยางค่อยน่ะมันชันเด้
มันมันสูงกว่าห้วย
เอามอห้วยทรายนั่นน่ะมันชันเดี๋ยวได้ขึ้นมาหันน่ะ
แม่น
ก็เลยโอ้ยน่ะตัวเบา
ก็เลยว่าทางเรือก็ไกลน้ำในสู่เจ้าค่อยละไก่น้ำจุบบ่
โอ้ยไก่ก็ซ้ำเดียวไก่นั่นแหละของค่อยก็
อืมบ่สุ
ถ้าเห็นแม่นเห็นแม่นสูบแต่อันเห็นได้น้ำแต่ห้วยปุ้งน่ะพอดีอยู่คำสูบลงมามันละเป็นหม้อไหลลงมาเรื่อยๆนะ อันนี้พัดละสูบแต่ นี่ดันขึ้นหม้อแล้วมันไหลขึ้นลงห้วยคือเก่า
ป่าป่าไปสูบอัน
แต่ถ้ารถนี้ได้อยู่นะแบบ
ส้นไห้บกตอน่ะป่าไปสูบ
บ่
อย่าจอนป่า
มันมีปลาอยู่บ่ไม่ถ้ามีก็ไปสูบ
อืม
น้ำนี่กินได้ไหมหญิง
ป่า อยากกินได้ขวด
โอเค อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะค
เพราะเอาในโอ่ง
อันนี้โอ่งเด้โอ่ง
อะไร
ะ